สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะคะ 30 นาทีต่อจากนี้ค่ะ ทั้งข่าวสารสาระและความบันเทิงมากมาย เตรียมมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ สามารถติดตามชมเราสดๆได้ทางช่อง 3 กด 33 และทางมือถือกด 3 plus ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเรา3สาวนะคะแหวนแหวนจอยและลูกแก้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เริ่มต้นวันนี้นะคะกับข่าวค่อนข้างเครียดก่อนเลยค่ะสืบเนื่องจากกรณีข่าวของเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนะคะทำให้เราเนี่ยต้องกลับมามองอันตรายเลยของโลกออนไลน์ทั้งหลายแหล่นะคะโดยเฉพาะพวกเว็บการพนันเพราะว่าปัจจุบันนี้มีประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อมากมายเลยค่ะ ขณะที่ตำรวจไซเบอร์นะคะก็บอกว่าปัจจุบันนั้นเว็บไซต์พนันออนไลน์เปรียบเสมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์รูปแบบหนึ่งโดยโปรแกรมเมอร์ของเว็บไซต์นะคะมีการเขียนโค้ดดักไว้เพื่อหลอกล่อให้ผู้เล่นนั้นเติมเงินเข้าไปเยอะๆและใช้เทคนิคต่างๆเพื่อทำให้เจ้ามือนั้นได้กำไรค่ะส่วนโทษของผู้เล่นพนันนั้นนะคะมีความผิดตามพรบการพนันมาตรา 9 โทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 1,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับขณะที่ผู้จัดนะคะเจ้ามือหรือเว็บพนันมีความผิดตามพรบการพนันมาตรา 12 โทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 2,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนอกจากนี้นะคะเจ้ามือหรือเจ้าของเว็บและผู้ร่วมขบวนการยังอาจโดนดำเนินคดีนะคะในฐานความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินตามพรบฟอกเงินพุทธศักราช 2542 มาตรา 60 ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกสูงสุดถึง 10 ปี ปรับสูงสุดนะคะถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับและยังโดนตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยค่ะ
มาดูเรื่องดีๆนะคะที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเม็กซิโกค่ะได้จัดกิจกรรมนะคะกระชับความสัมพันธ์กับแฟนคลับของศิลปินชาวไทยในเม็กซิโกค่ะเพื่อต่อยอดและขยายซอฟต์พาวเวอร์ด้านบันเทิงไทยค่ะ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเม็กซิโกนะคะได้จัดกิจกรรม Thai Pop Culture Fan Day ณที่ทำการสถานทูตโดยมีผู้เข้าร่วมกว่า 80 คนค่ะซึ่งเป็นกลุ่มแฟนคลับศิลปินคอนเทนต์บันเทิงไทยและอินฟลูเอนเซอร์ที่ติดตามวัฒนธรรมไทยร่วมสมัยกว่า 50 กลุ่มทั่วเม็กซิโกอาทิแฟนคลับเจฟซาเตอร์ฟรีนเบคและทิลลี่เบิร์ดส์ค่ะโดยกิจกรรมครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์กับฐานแฟนคลับที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในลาตินอเมริกา
ค่ะ
พร้อมเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์ตลอดปี 2568 ที่สถานทูตเตรียมจัดขึ้นในเม็กซิโก ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตและกิจกรรมแฟนมิทติ้งของศิลปินไทย รวมถึงกิจกรรมการเดินขบวน Pride Parade ส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศและ Parade Day of the Dead ในกรุงเม็กซิโก ตลอดจนงาน Thailand Week นะคะที่เป็นการนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ไทยรอบด้านค่ะ ซึ่งท่านรุตธรรมมงคลเอกอัครราชทูตณกรุงเม็กซิโกค่ะได้กล่าวขอบคุณกลุ่มแฟนคลับที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของทางสถานทูตอย่างต่อเนื่อง พร้อมย้ำถึงบทบาทของแฟนคลับนะคะในฐานะพันธมิตรสำคัญในการเผยแพร่วัฒนธรรมร่วมสมัยของไทย ขณะที่ผู้เข้าร่วมงานต่างก็ประทับใจนะคะที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับสถานทูตและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแฟนคลับหลากหลายกลุ่มค่ะ ซึ่งนี่นับเป็นครั้งแรกที่สถานทูตไทยจัดกิจกรรมรวมตัวแฟนคลับขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยกลุ่มเยาวชนเหล่านี้นะคะเป็นตัวแทนของแฟนคลับชาวเม็กซิกันกว่า 40,000 คนค่ะที่มีความหลงไหลในศิลปิน และคอนเทนต์บันเทิงจากประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
ส่วนช่วงนี้นะคะเรามีภาพบรรยากาศค่ะกับ 106 on Tour นะคะตอนลุยสวรรค์จิ๋วจ้ายโกนั่นเองเขาพาไปสัมผัสทั้งวัฒนธรรมต่างๆแล้วก็ความสวยงามของธรรมชาติในประเทศจีนนะคะจะสนุกสนานขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะส่วนช่วงหน้ากลับมาพบกับข่าวบันเทิงกันนะคะ
ปังไม่มีพักค่ะกับวิทยุครอบครัวข่าวที่พาท่านผู้ฟังผู้โชคดี บินลัดฟ้าสู่ประเทศจีน ตะลุย3เมืองไปสัมผัสวัฒนธรรมและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่เฉิงตู หวงหลง และจิ๋วจ้ายโกค่ะ กับทริป106 on Tour ตอน ลุยสวรรค์จิ๋วจ้ายโก บอกคำเดียวเลยนะคะว่าทริปนี้สนุกและประทับใจสุดๆเลย
จากด้านบนทะลุลงไปเห็นพื้นดิน
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองทรงพันนะครับ ชื่อเดิมก็คือทรงโจครับ เมืองนี้เป็นเมืองโบราณนะครับ มีประวัติมามากกว่า1,000 ปีนะครับ เดิมทีตรงนี้ครับเห็นเป็นกำแพงเป็นเหมือนเป็นป้อมนะครับผมเดิมทีจะมีกษัตริย์ทิเบตนะครับเขาก็จะมาตีเมืองนี้ แต่ว่าก็จะมีการสร้างกำแพงสูงกว่า 4,000 กิโลนะครับ เพื่อป้องกันเอาไว้ครับ
ส่งท้ายวันนี้นะครับ เราก็มากราบสักการะขอพรไหว้พระกันที่วัดต้าสือในเมืองเฉิงตูนะครับ ข้างหลังนี้จะเป็นพระประธานของวัดนี้ชื่อพระศรีสักยมุนีนะครับ ก็ขอฝากนะครับให้ติดตามวิทยุครอบครัวข่าวนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงจะมีรายการดีๆมากมาย แล้วก็จะได้มีโอกาสเป็นผู้โชคดีได้มาร่วมทริปนะครับ
อยากให้ติดตามแล้วก็มาร่วมกิจกรรม เพราะว่า มันดีมาก ดีเกินคาด
กิจกรรม on tour ที่ชีเสิร์ฟกันปังๆ ตลอดทั้งปีแบบนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่าน และสามารถติดตามภาพบรรยากาศแบบเต็มๆค่ะ รวมไปถึงสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆ แบบนี้ได้ที่เพจวิทยุครอบครัวข่าว 106 Family News
สถานีบริการน้ำมัน PT V Precision.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของข่าวสามสีนะคะ เริ่มต้นเบรกนี้เราพาไปดูบรรยากาศนะคะ งานช่อง 3 ฟันทะลุกล่องกับการเปิดตัว 3 ละคร 3 รสนะคะ ที่เอามาฝากกันไม่ว่าจะเป็นใจขังเจ้านับ 8 และผู้บ่าวสุดซ่ากะอีหลักขาซิ่งค่ะ เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะ ที่ตึกข่าวอาคารมณีนนท์ก็ได้มีการจัดงานช่อง
อืม
3 ฟันทะลุกล่อง ส่งมอบความสุขและแจกความสนุกให้กับแฟนละครค่ะ ด้วยการเปิดละครล็อตใหม่ 3 เรื่อง 3 รส 3 ความสนุกได้แก่ ใจขังเจ้านับ 8 และผู้บ่าวสุซ่ากะอีหลาขาซิ่ง พร้อมกองทัพนักแสดง 3 เรื่องที่ขนกันมาแบบครบทีมค่ะ เริ่มต้นกันที่เรื่องแรกใครที่ชอบแนวพีเรียดต้องถูกใจกันอย่างแน่นอนกับใจขังเจ้า
วู
เรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย
้
Good Feeling โดยผู้จัดพี่กิงสมจริงนำแสดงโดยณเดชน์คุกิมิยะที่หลายคนบ่นคิดถึง ซึ่งประกบคู่กับนางเอกน้องพายรินดาเป็นครั้งแรก พร้อมทีมนักแสดงไม่ว่าจะเป็นเฟรนเป็นไตอันดาโบ๊ทคุณเดี่ยวนะคะ บอกเลยว่าเป็นละครแนวพีเรียดย้อนยุคที่มีเรื่องของวิชาอาคมมาเกี่ยวข้องด้วยน่าหนูมากๆเลยล่ะค่ะ
ส่วนเรื่องต่อ
แผ่นน้ำขวางเราเอาไว้ แสงเดือนสะท้อนเอาความคิดถึงของฉันข้ามไป สอดบทเพลงที่ขับขานแม้พบชาติอื่นใดความคิดถึงฉันเป็น นิรันดร์
ส่วนเรื่องต่อมาค่ะเป็นละครแนวศิลปะแม่ไม้มวยไทยเรื่องนับ8ผลงานจากค่ายทีวีซีโดยผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์นะคะนำแสดงโดย พระเอกพลณวัฒน์ประกบกับนางเอกน้ำตาลพิจักขณาค่ะร่วมด้วยอ๋องสิทธานพี่ป๋อณัฐวุฒินะคะแล้วก็พี่สามารถเพียกอรุณเอมมี่อุทานพรค่ะซึ่งในละครเรื่องนี้นะคะน้ำตาลจะรับบทเป็นหลินลูกเจ้าของค่ายมวยที่อยากจะเปิดค่ายมวยของตัวเองแบบใสสะอาดขณะที่พลนะคะรับบทเป็นทันนักมวยที่หมายมั่นปั้นมือค่ะแล้วก็อ๋องรับบทโดยโปรดเป็นแชมป์มวยไทยนั่นเองค่ะ
ปิดท้ายมากันที่ละครสายม่วนจอยกันบ้างกับผู้บ่าวสุซ่ากับอีหลาขาซิ่งค่ะผลงานจากค่ายรักละครผู้จัดพี่อาร์ตพลังธรรมค่ะ
ค่ะ
นำแสดงโดยสมิธภาสวิทย์ประกบกับนางเอกเดนิสเจลิชานะคะพร้อมด้วยเต้ลิซ่าตีหยีนะคะโดยผู้บ่าวสุซ่ากับอีหลาขาซิ่งเป็นแนวละครอีสานนะคะเรื่องราวจะเกิดขึ้นใน2หมู่บ้านทางภาคอีสานได้แก่บ้านจางปางและบ้านจงโป่งนะคะเป็นคู่อริมา 40 ปีตั้งแต่รุ่นปู่เลยค่ะรอติดตามกันได้เลยกับละครล็อตใหม่ของทางช่อง3รับรองว่าสนุกสนานเข้มข้นทุกเรื่องแน่นอนค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้นะคะ 3 ผู้จัดมือดีค่ะ ก็ได้เริ่มนะคะ ถือเปิดตัวนะคะ 10 หนุ่มในโปรเจกต์ Boys Vibe The Project รายการ Reality Boy Love ครั้งแรกของประเทศไทยค่ะ ถือว่าเป็นการร่วมมือกันของเหล่าผู้จัดมือทองจริง ๆ นะคะ เมื่อพี่คิงสมจริงสุภาพ ผู้จัดและผู้กำกับมือฉมัง ร่วมมือกับสองเพื่อนซี้พี่ชูชุดาภา พี่ก้องปิยะ ร่วมด้วยผู้จัดรายการรุ่นใหม่ไฟแรง อย่างพี่ต้นสรพงษ์ผุดเรียลิตี้ Boy Love รูปแบบใหม่ครั้งแรกของประเทศไทย กับ Boys Vibe The Project รายการเรียลิตี้ที่จะพาไปสัมผัสกับความน่ารักของหนุ่มๆ Boys Vibe ทั้ง 10 คน เพื่อค้นหาความรัก มิตรภาพ และความทรงจำดีๆ ที่สุดประทับใจในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง หลังจากได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน 2 สัปดาห์นะคะ ซึ่งจะออกอากาศให้ได้รับชมกัน ทุกวันพุธเวลา 22:30 น.เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 4 มิถุนายนนี้นะคะ ทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ
ส่วนข่าวนี้นะคะสองสาวสุดฮอตค่ะหลิงออมจะชวนไปทำบุญกันค่ะหลิงหลิงคองและออมกรณพัฒน์นะคะเชิญชวนร่วมแบ่งปันพลังใจเพื่อเด็กๆผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะด้วยเสื้อนะคะน้อง Clover สัญลักษณ์แห่งการไม่ยอมแพ้ซึ่งมี2สีได้แก่สีขาวและสีดำค่ะเป็นเสื้อจากมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กโดยเปิดจำหน่ายครั้งแรกในงานหลิงออม Birthday Charity 2025 ที่จะจัดขึ้นพรุ่งนี้ที่ MCC Hall The Mall Life Store งามวงวานในราคาตัวละ 333 บาทค่ะสำหรับผู้ที่ไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมในวันงานนะคะแต่อยากสนับสนุนเสื้อทีเชิ้ตลายน้อง Clover ก็สามารถติดตามได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook มูลนิธิโรงพยาบาลกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติรวมทั้งสามารถบริจาคผ่านบัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กธนาคารทหารไทยธนชาติ TTB เลขบัญชี 038-107-6900 ลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าเลยค่ะ ใครที่ไปร่วมงานในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็ไปร่วมสร้างปาฏิหาริย์กับการเป็นผู้ให้กับสองสาวหลิงหลิงกับออมได้ รายได้นะคะ จะนำไปช่วยเหลือน้องๆ ผู้ป่วยโรคมะเร็ง โครงการเพื่อการปลูกถ่ายไขกระดูกและสเต็มเซลล์ในผู้ป่วยมะเร็งเด็ก จากมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติต่อไปค่ะ
ส่วนรายการ Job Star กว่าจะเป็นนะคะ สัปดาห์นี้หนุ่มแม็กประวิทย์ค่ะ จะไปเรียนรู้การประกอบอาชีพเป็นช่าง เจลบอย
ทำเล็บไหม
ซึ่งต้องบอกว่าธุรกิจร้านทำเล็บมาแรงมากๆนะคะ ก็ต้องไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนิดนึงกับเจ้าของร้านคนเก่งคนเก๋คนสวยคนนี้ คุณแจ็คกี้ค่ะ เข้าสู่วงการชายแท้เล็บเจลอีกคนหนึ่งแล้วนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อมัดแมนแม็กประวิทย์ค่ะ จากละครเย็นเรตติ้งดีนะคะ แผ่นระหักคันลุงที่ล่าสุดขอเปิดประสบการณ์ใหม่ ด้วยการยื่นมือมาให้ช่างทำเล็บ เป็นครั้งแรกนะคะ พร้อมกับถือโอกาสเรียนรู้อาชีพนี้ไปเลยกับอาชีพช่างทำเล็บในรายการ Job Star กว่าจะเป็น จากเจ้าของร้านทำเล็บคนสวยสายฮาอย่างน้องแจ็คกี้ของเรา ซึ่งตอนนี้กำลังเปิดธุรกิจร้านเล็บนะคะ ย่านทวินทาวน์นะคะ ชื่อกิกิเนลหรือว่าจีจีเนลก็ได้แล้วแต่ที่เขาบอกให้เรียกแอนสปาค่ะ งานนี้บอกเลยว่าแม้จะเป็นการลองทำอาชีพช่างทำเล็บครั้งแรกแต่ว่าแม็กทำผลงานได้ดีทีเดียว งานเอา skill ความสามารถวิชาศิลปะที่ติดตัวมาใช้จนทำเอาแจ็คกี้ที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยอยากทาบทามมาให้เป็นช่างอีกคนหนึ่งเลย
กำลังขาดอยู่พอดี
ไปฟังเสียงทั้งคู่เลยค่ะ
ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นงานที่แบบง่ายๆไม่น่ายากเนาะแต่จริงๆมันมีรายละเอียดในทุกขั้นตอนที่อยู่อะครับตั้งแต่การเริ่มแบบเปิดเตรียมผิวการรองพื้นการอะไรหลายอย่างแล้วก็เทคนิคการใช้ไม้ดอทอะไรต่างๆนานาผู้การปาสีความหนาน้ำหนักมือทุกอย่างมีรายละเอียดความชำนาญต้องมีครับ
สอนนิดๆหน่อยๆไม่ถึงขั้นครูสอนนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเขาก็พี่แม็กเขาเป็นคนแบบมีสมาธิอยู่แล้วแล้วเขาเป็นคนวาดรูปได้ ดังนั้นเขาก็จะมีความแบบมั่นใจในการลงสี ถือว่าอนาคตไกลใครอยากจะรู้นะคะว่าเราอวยกันขนาดนี้เล็บเป็นยังไงต้องไปดูที่
Job Star กว่าจะเป็นครับ
นี่
ส่วนคือวันอาทิตย์นะคะ รายการ168 ชั่วโมง พี่อาวิบูลย์ค่ะ ก็จะพาไปพูดคุยนะคะ กับคุณอาสันติเสวตวิมลและผู้จัดงานคอนเสิร์ต 51 ปีกรวิก ลมหายใจแห่งความคิดถึง อย่างคุณป๊อกธนัทปดี บุญยภัคชยกิจ บริษัท Classy Records ที่นำผลงานเพลงของกรวิทย์ซึ่งเป็นนามปากกาของคุณอาสันตินะคะ ที่ประพันธ์เพลงดังๆให้กับศิลปินมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพี่แจ้ดนุพล พี่ต้นสุชาติ วง Grand X วง Royal Sprite วง Macintosh วงเพื่อน and Forever และอีกหลายศิลปินที่โด่งดัง พร้อมได้รับเกียรติจากศิลปินส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะไปร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ ติดตามกันได้ในรายการ 168 ชั่วโมง คืนวันอาทิตย์นี้นะคะ เวลา 23:55 น.ทางช่อง 3 กด 33 และสามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube Source Group Official ค่ะ
มาต่อกันที่บรรยากาศงาน Songwriter Thailand Showcase 2025 นะคะ เวทีดีๆสำหรับนักแต่งเพลงค่ะ เมื่อวานนี้ที่ศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดานะคะ บริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีประเทศไทยจำกัด หรือ MCT ค่ะ ได้จัดงาน Songwriter Thailand Showcase 2025 Songs of Tomorrow นะคะ ซึ่งเป็นการรวมตัวครั้งสำคัญค่ะ ของนักเล่าเรื่องผ่านเสียงดนตรีจากทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ และผลักดันวงการนักแต่งเพลงไทยให้เติบโตอย่างแข็งแรงค่ะ งานจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Songs of Tomorrow นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมนักแต่งเพลงรุ่นใหม่ ส่งเสริมความรู้ด้านลิขสิทธิ์ให้กับนักสร้างสรรค์ เพื่อเสริมสร้าง community ที่แข็งแรงในวงการค่ะ ไฮไลท์ในงานก็มีทั้งการเสวนากับโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลง กิจกรรม Inspiration Talk ฟังเรื่องราวการแต่งเพลงที่เปลี่ยนชีวิต กับการสร้างรายได้จากการแต่งเพลงค่ะ พร้อมเนื้อหาด้านลิขสิทธิ์และการเผยแพร่ผลงาน การเวิร์กช็อปการแต่งเพลง และการประกวดแต่งเพลง รวมไปถึง Special Show จากผู้ชนะการประกวด และโชว์พิเศษจากอดีตผู้เข้าประกวดและอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ปิดท้ายช่วงนี้กันที่ 3 นักแสดงค่ะ ปีเตอร์แพน เคทและมินนะคะ จะชวนมาติดตามความเข้มข้นในละครเหนือพรหมลิขิตกันค่ะ วันนี้ปีเตอร์แพน เคทมาริลิน และมิวสรุตค่ะ จากละครเหนือพรหมลิขิตนะคะ ได้มาร่วมกิจกรรมดาราไลฟ์กับทาง CS3 Thailand เพื่อพูดคุยถึงเบื้องลึกเบื้องหลัง และความสนุกสนานของละครเหนือพรหมลิขิต พร้อมกันนี้นะคะ ทั้ง 3 ยังชวนให้ติดตามความเข้มข้นของละครที่เดินทางมาถึง EP 10 กันแล้วนะคะ ว่า week นี้จะมีอะไรให้ติดตามกันบ้างไปฟังเสียงนักแสดงกันค่ะ
ของเราทั้งสองคนกำลังจะมาเจอกัน
ถูกเปิดเผยในหลาย ๆ ประเด็นเกิดขึ้น แล้วเรื่องราวมันจะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก เป็นเหมือนแบบศึกสายเลือดพี่น้องทั้ง 3 คน แล้วก็รวมถึงเรื่องธุรกิจด้วย ซึ่งธุรกิจเองก็จะต้องเข้าไปคอย support ดูแลคุณโรสลินอย่างแน่นอน
ในเรื่องของคดีการไขคดีมาเนี่ย เรามาถึงใกล้จะถึงต้นปลายทางแล้วจะเจอบอสตัวสำคัญแล้วฉากบูต้องบอกว่าเราไปแบบลุยป่ากันด้วยแบบมียิงปุ้งปุ้งปังปัง
ยิงปูบ้างคืออะไร
ปิ้งปังปุ้งปุ้งปุ้งอย่างนี้เลย
มีเหตุการณ์สูญเสียครั้งใหญ่ค่ะ แต่ว่าก็คงอาจจะ spoil ไม่ได้ว่าเป็นของใคร แต่ว่านอกจากจะเสียใจแล้วมันฟาดมัน
มีหลายเรื่อง
มันสะเทือนใจอะเนาะ
เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างนี้เกิดขึ้นอ่ะมันทำให้ตัวละครได้เติบโตขึ้นธาตุแท้ของความเป็น character ตัวละครนั้นออกมาด้วย
ค่ะ ยังไงก็ฝากละครเรื่องเหนือพรหมลิขิตด้วยนะคะ on air ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 20:20 ทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ และช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวไอทีที่น่าสนใจกับคุณศรีฉัตรปวีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน
พีที อลูแม็กซ์ ก๊าซหุงต้มถังอลูมิเนียม
มาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีกับ Daily C3 นะคะ ใครที่พบปัญหาต้องอ่านเอกสารโอ้ยาวยาวยาวแต่ไม่ค่อยมีเวลา วันนี้สิขอแนะนำฟีเจอร์ Audio Overview Audio Overview นะอยู่ใน Notebook LM ค่ะ มันสามารถแปลงข้อมูลในเอกสารให้กลายเป็นเสียงพูด เหมือนเราฟังพอดแคสต์ไปพลางๆ ที่สำคัญรองรับภาษาไทยแล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบอ่านเพราะรู้สึกโอ๊ยตัวหนังสืออ่านยากจังเลย ฟีเจอร์นี้สำคัญกับคุณเลยค่ะ Audio Overview คืออะไร มันคือฟีเจอร์ที่ใช้ Gemini เปลี่ยนไฟล์เอกสารก็ Doc PDF เนี่ย พูดออกมาให้เราฟังเป็นเสียงเหมือนกับสไตล์พอดแคสต์เลยจ้ะ
เอ๊ะเดือนเดือนนึงเนี่ยเราจ่ายค่า subscription อะไรไปบ้าง
เพื่อให้เราฟังได้เข้าใจแทนมานั่งอ่านเองบางคนตาไม่ดี เปิดฟังระหว่างเดินทาง ระหว่างตาไม่ว่างดูหรือทำกิจกรรมอื่นๆไปพร้อมกันก็ได้ใช้หู การทำงานก็ง่ายๆ อัปโหลดเอกสารเข้าไปแล้วให้ Gemini ถอดเอกสารเป็นเสียงพูดค่ะ แล้วก็เซฟไฟล์เสียงไปใช้งานต่อเลย เราสามารถแปลงเอกสารให้กลายเป็นเสียงภาษาอื่นได้ด้วย รองรับ 50 ภาษาทั่วโลก oh my god เช่นเอกสารเป็นภาษาอังกฤษแปลงเป็นเสียงไทย เรียกว่าช่วยลดกำแพงภาษาเปิดประตูการเรียนรู้ค้นคว้าหาข้อมูลเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับทุกคน แต่บอกได้เลยนะจ๊ะว่าต่อไปไม่แน่เสียงที่อ่านอยู่เอ๊ะเสียงซีหรือเปล่าเนี่ยใครที่มองหาเครื่องอัดเสียงที่พร้อมถอดข้อความ AI ถอดเสียงคุยโทรศัพท์ได้ ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ รองรับการใช้งานคู่กับโทรศัพท์มือถือและก็หูฟังไร้สายด้วยค่ะ HiDock PI นั้นเป็นเครื่องบันทึกเสียง AI พกพารุ่นแรกในตลาดสามารถบันทึกเสียงหูฟังบลูทูธได้นะคะ ช่วยถอดเสียงคุยโทรศัพท์ได้น่าสนใจทีเดียวค่ะ ดีไซน์มาในทรงแท่งๆค่ะ พร้อมปุ่มกดโหมดต่างๆนะคะรองรับการเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธที่ต่อกับมือถือแล็ปท็อปหรือคอมพิวเตอร์เพื่อบันทึกเสียงการประชุม แต่ว่ามีหน่วยความจำในตัวประมาณ 64 กิกเขาเคลมว่าบันทึกเสียงได้มากกว่า 1,000 ชั่วโมง ซึ่งมี magnet นะคะหรือแม่เหล็กเนี่ยติดกับพื้นผิวอย่างฝา MacBook ได้ เพื่อบันทึกเสียงระหว่างการประชุมหรือนำเสนองานค่ะ แต่จุดเด่นก็คือโหมดแบบการโทรเนาะในการบันทึกถอดสายสนทนาได้ พร้อมระบบการตัดเสียงรบกวน ซึ่งจะสามารถถอดเสียงได้ไม่จำกัดทั่วโลกกว่า 75 ภาษา ไฟล์ที่เราอัดไว้จะถูกโอนเป็นบริการออนไลน์ค่ะ แล้วก็จะมีโมเดล AI เนี่ยมาช่วยถอดเสียง Claude DeepSeek หรือว่า GPT เพื่อเพิ่มการถอดเสียงมาบันทึกการประชุมฉบับเต็ม บทสรุปย่อแปลการประชุมนะคะ ก็คล้ายๆกับเครื่อง Plaud ที่ซีเคยได้ทำการรีวิวไปแล้ว แต่ตัวนี้ซียังไม่เคยได้ทดสอบค่ะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจในตลาดเลยทีเดียวนะคะ อยากจะบอกว่าเทคโนโลยีก้าวล้ำไปไวมาก มีเครื่องมือที่ช่วยเราแก้ปัญหาแต่ละเรื่องได้อย่างน่าสนใจ ก็ลองใช้กันดูและลอง feedback กันดูนะคะ
ขอบคุณคุณซีฉัตรปวีนะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วนะคะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดย์แฮร์และผลิตภัณฑ์รัชชาวิตซี Whitening Cream รวมถึงชุดพิธีกรจากลิน Official ด้วยค่ะ
ส่วนท้ายรายการวันนี้นะคะ ตลาดไทยนิยมค่ะมีผลิตภัณฑ์ดีๆ จากวิสาหกิจชุมชนนะคะ จากจังหวัดสุพรรณบุรีมาฝากกัน ไปติดตามพร้อมกันค่ะวันนี้เรา3คนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือตลาดไทยนิยมในรายการข่าวสามสีครับเราทำช่วงนี้ขึ้นมาเพื่อสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่อยู่ข้างหน้าของคุณผู้ชมนี่ก็ครบ1ปีแล้วที่เราได้รู้จักแห้ว GI จากอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีและในที่สุด แห้วจากจังหวัดสุพรรณบุรีก็กลายเป็นขนม กรอบอร่อยและมีคุณค่าทางอาหารให้คนไทยได้ทดลองชิมกับ7รสชาติแล้วเราเรียกเขาว่าแห้วเฟรนช์ฟรายครับแห้วเฟรนช์ฟรายมีทั้งหมด7รสชาติด้วยกันนั่นคือรสชาติดั้งเดิมสาหร่ายมีรสชาติข้าวโพดรสชาติบาร์บีคิวและรสใหม่ล่าสุดนั่นคือรสชีสรสลาบและรสวาซาบิรวมทั้งหมด7รสชาติที่หลายคนชื่นชอบครับท่านที่สนใจที่จะชิมแห้วแบบซองจำนวน4ซองจากราคาเต็ม260 บาทจะเหลือเพียง196 บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับท่านที่สนใจไปมากกว่านั้นเราเคยทานแล้วเราชอบเราอยากเอาครบ7รสพิเศษอย่างนี้เลย เราแถมอีก1ซองครับรวมแล้ว8ซองจากมูลค่า520 บาทจะเหลือเพียง343 บาทไม่เพียงเท่านั้นครับคุณผู้ชมที่ได้เห็นอยู่ล่าสุดจากพัฒนา แห้วเฟรนช์ฟรายออกมาจากถุงแบบนี้กลายเป็นกระปุกสวยๆแบบนี้ สำหรับแบบกระปุกใหม่ล่าสุดนั้น ปกติแล้วจะจำหน่ายกระปุกละ89 บาทนะครับปริมาณ70 กรัมในกระปุกสวยๆแบบนี้ถ้าท่านซื้อ7กระปุกเราจะแถมให้อีก1กระปุกครับ รวมมูลค่าทั้งสิ้น712 บาทจะเหลือเพียง455 บาทจากราคา712 บาทนะครับจะเหลือเพียง455 บาทเพื่อให้คนไทยได้ทดลองชิมในกระปุกสวยๆแบบนี้ถ้าท่านสนใจจำเบอร์นี้ไว้ครับ 0813168168 หรือจะโทรมาเดี๋ยวนี้ 0813168168 หรือถ้าท่านถนัดที่จะสแกนไลน์ของไทยนิยมเราอยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้แล้วสามารถสแกนและสั่งซื้อได้ทันทีค่าส่งฟรีหมดทั่วประเทศไทยครับและท่านจะได้ลองลิ้มชิมรสชาติแห้วเฟรนช์ฟรายแห้ว GI จากอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ